สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้ว มื้อนี้พ่อเพิ่น กำลังจะเอางัวไปกินน้ำเนาะค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านแสนสุขตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลค่ะ โอ้มีแต่ตัวงามๆ1 2 3 4 5 5โตเลยเด้อค่ะ โอ้ยตัวนี้งามแห้งขนาดแดงดี ตัวแม่
แดงขึ้นมั้ง
ค่ะ ตามมาเบิง สูงโปร่งเลยได้สองตัวนี่จะตัวสูง มาพ่อเจ้าของอันงัวแล้วเด้อค่ะ พ่อใหญ่ประยูนพ่อใหญ่ประยูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่ประยูน
พ่อใหญ่ประยูนเลี้ยงงัวมาโดนแล้วบ่คะนี่
3 ปี
3 ปี ตะกี้เฮ็ดหยังคือบ่ได้เลี้ยง
เฮ็ดเฮือนให้คนอยู่แล้วเป็นสร้าง
อ๋อเป็นสร้าง โอ้ตัวนี้มันท้องอยู่บ่คะนี่
กำลังสมอยู่ใกล้พอเดือน
บ่ทันผ่านรอบ ผสมหยังมานี่ค่ะผสมโตบ่
ผสมหลอดเนี่ย
ผสมหลอดผสมหยัง
ผสมที่ยังไง ที่จอยยังบ่ ปีศาจแดง
โอ้ปีศาจแดงโอ้ ตัวพุ่นล่ะค่ะตัวที่สองนั่น
ตัวนั้นผสมเหมือน ชีวาย
สีว่ายท้องได้จักเดือนล่ะ
5-6 เดือนเลย
5-6 เดือนเนาะ สูงค่ะมีแต่ทุงสูง140บวกทั้งสองตัวเลย ตัวนี้ลูกของลูกตัวใดนี่พ่อใหญ่
ตัวนี้
โอ้ลูกตัวนี้ตัวแม่ จักเดือนนี่ค่ะตัวนี้ นี่น้อยๆนี่
ปีกว่าอีน้อยๆ6 เดือน
ตัวนี้ปีกว่าตัวนี้น้อยแดงๆนี่ลูกตัวนี้บ่
แม่น6 เดือนตัวละ
โอ้ย6 เดือนมันเป็นลูกไผ่นี่ตัวแดงๆนี่
ตัวนั้นละ
บ่แม่นพอมันนี่
งูคือกันพรเขาสมมาตัวไหนบุญ
อ๋อพอสมมาแต่ตอนซื้อโอ้ยงามขนาดค่ะตัวนี้สีแดงดีขนาด แม่เพิ่นก็บ่ปานใดเด้อค่ะแต่ว่าให้ลูกงามแฮง เพิ่นเอามากินน้ำค่ะกินน้ำแล้วก็ไปลามไว้คือเก่า ไปไหมล่ะ ไปเร็วๆๆๆๆไปแม่ไปแม่ไปแม่ ไปเร็วๆ
ไปไหนมันจะเข้ากล่อง
ยืนเซยงัว
มันเคยเข้ากล่องเนาะ
ให้ไปเร็ว
แอบแอบแอบในกล่องบอก อันนี้มันออกมันเป็นครับนะ
แม่เพิ่นกระท้องอะไรนั่น
ท้องจักเดือน
2 เดือน
ผสมยังตัวนี้
ก็บ่ฮู้นำเขาก็สมอันอีหยังล่ะนำ
ผสมเทียมนี่บ่
ผมเที่ยงคือกัน
ผสมเทียมเหมือนกันค่ะตัวนี้ ท้องได้จักเดือนละค่ะตัวนี้นี่
2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนแล้วลูกเพิ่นก็6 เดือนแล้วเด้อค่ะนั่น ป้าดมีแต่ตัวงามๆ
น้องมดแดงนะคะ อันนั้นน้องมดแดง
ชื่อน้องมดแดง แดงดีสมชื่อเลยเนาะ
ไปนี่
กินดอกไม้เสยงัวอิหยังกินดอกไม้
ไปซื้ออันเมื่อไรบินผมมาจ้ะ
มีแต่ตัวงามๆค่ะเพิ่นไล่ไปละ ป้าดตัวนี้สูงอีหลี ในตลาดยังหายากอยู่เด้อค่ะแบบบ่ค่อยเห็น งัวงามๆมันสิอยู่น้ำบ้านนี่ตัวนี่มันบ่ได้อยู่น้ำตลาดเด้องัวงามนี่ งัวงามนี่บ่อยู่น้ำตลาดนัดเลยเนาะอยู่น้ำเฮือนนี่เนาะ คิดสิขายอยู่บ่จังโตนี่
แพงเอาเด้อแพงขายเลยมาเนี่ย
อยู่
ฮะ
ราคา
ถ้าได้ราคา เท่าใดล่ะที่ว่าได้ราคานี่
ก็เหลือว่า60กว่าแล้วคุณแล้ว7กว่าคนที่
คันได้85ขายเลยค่ะมือนี้
พ่อเจ้าบอกว่า70กว่าก็ขายเหรอ
อันงัวหนูค่ะงัวหนู
เอาบ่
ให้พ่อเลี้ยงให้ซื่อๆ
เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นเอามา60 60เท่าไหร่
67
67หรือ65
67ค่ะ
67ได้จัก80
85ขายเลยปล่อยเลยมือนี้
ปาด85ขายเลยท้องได้จักเดือนละนี่
นี่6 เดือนแล้วค่ะ
ฮะ
6 เดือนค่ะ
6 เดือน
อันนี้น้องทองแดงนะคะ
ผสมซีไว้ไว้
เมนค่ะ
มีใบมีหลอดอยู่บ่นี่
2,000หมดเลยนี่
มีใบมีหลอดบ่
มีค่ะ
มีใบมีหลอดเด้อค่ะสูง140ได้เด้อตัวนี้ ปาด
แยกมันตัว
งามอีหลีค่ะตัวนี้
เลือดไหล
85ค่ะเพิ่นนะ85ถ้าใครอยากได้ ลดได้บ่นี่ราคานี่
ราคาต่อรองกันอีกเทื่อนึงค่ะว่าพวกเขาคุยไป
ราคาต่อรองอีกเทื่อนึงค่ะเพิ่นนะบอกว่าเขาฮู้กันบ่ได้ซื้อซ้ำ
แล้วก็ไม่ใช่ เผิงมึงค่ะเอ้ยไม่ใช่เผิงก็ไม่ใช่ เดี๋ยวมาทำคลิปแบบบักแตนเลยค่ะ
ไม่ใช่เผิงก็ไม่ใช่นิ่มคุยกัน
งามงามงาม
งามอีหลีเนาะตัวนี้เนาะ
นิ่มตัวหน่อยแม่
โอ้ยแดงดีขนาดตัวนี้ย่างน้ำกลนงัวกัน ไปละค่ะเพิ่นเอาไปลามไปพุ่นละ
เอาแต่เราจะไปห่มหมดแล้ว
ตัวเดียวนี่บ่สิขายตัวเดียวนี่บ่
จะฝึกขายยามใดล่ะของเรา
ได้ราคาขายเลยเลย
เราอยากเบิ่งลูกมันเป็นทาบ่ เป็นทาก็สิขายแมงคือว่า
ตัวนี้มันบ่ทันเคยมีลูกบ่เคยมียัง
โอ๊ยเขาซื้อมามันไม่ลูกเนาะเขาก็มีแล้วน้ำเขานะเขาเลยมาชมเอาชมรอนเอาบาท
อ๋อ
ลูกสวยค่ะแม่ลูกสวยทุกตัว
ถือว่าได้เดือนอันนี้คุณ
เดือนไหน
แค่ที่หา
สิงหา63นี่บ่
ผสมอีก2,000หมดเลย สมที่ว่า
ผสมซีวายค่ะเพิ่นนะ ไปแล้วไล่ไปแล้ว
ผมก็
มีแต่ตัวงามๆค่ะ5 ตัว
แม่
ตั้งแต่เลี้ยงมา3 ปีนี่ได้ขายแน่บ่นี่
ขายไปได้แม่นึงน่ะ50 กว่า ขายแม่สาวเนี่ยลูกที่ไหน
อ๋อขายแม่สาว
อันลูกเตี้ยที่นั่น
ตอนนั้นมันจักปีแม่สาวที่เจ้าขายไป
2 ปี
2 ปีได้50 กว่า
แม่
ก็โอเคได้ละเนาะ
ก็มาขายแม่นี่ว่ามาซื้อแม่นี่ว่านี่62นี่แม่ลูก
แม่ลูก
อยู่ว่าจะเราจะเหลือ
ซื้อแต่น้ำบ้านคนบ่เคยไปซื้อน้ำตลาดนัดแม่นบ่คัน
เนี่ยตัวนี้เอามาตะบอนแบบนี้
บ่อนใด
วันดิน
โอ้งามตลอดเนาะ
กินบะม่วง
กินมะม่วงหิมพานต์เสย ไปละค่ะ
เอาไว้ห่มกัน
น้องนิ่มเบอร์โทรเนี่ย
087
087
374
374
5473
5473น้องนิ่มเด้อค่ะถ้าแม่นว่าไผสนใจงัวเพิ่นก็โทรมาเลยเบอร์นี้ <laughs> โทรมาต่อรองราคาได้ เว้าถือใจก็ขาย
แม่น
บ่ถือใจเฮ็ดจังได
พออยู่แห
บ่ถูกใจก็บ่เว้า
งขายไว้
แห่งขายเร็ว
พอบ่อยู่
พออยู่แหงขายให้เร็ว
ขายแล้ว
พออยู่อ้าวเพิ่นว่างัวเจ้าของ
ของก็อยู่เล่าเลี้ยง
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ